รีวิวแฟนมิทติ้งพี่สาวฮันโซฮีบอกเลยว่าเป็นแฟนมีตที่ครบรสมากเริ่มเปิดตัวมาด้วย วี ที อาร์ ที่เหมือนหนังใหญ่เลยแก เพราะว่าเนื้อเรื่องมันแบบมันดูเป็นฮันโซฮีมากๆ เป็น วี ที อาร์ ที่สะกดคนดูทั้งหอก่อนเริ่มโชว์ เอาง่ายๆเหมือนแกดูซีรีส์ใน Netflix อะเออคุณภาพแบบนั้นเลยแกอะเปิดตัวมาด้วยฮันโซฮีคือสวยมาก ตัวจริงสวยขาวผอมขาเล็ก แล้วก็แบบออร่ามากแต่ว่าสูงกว่าที่คิดนะดีเจนุ้ยก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้อ่ะเริ่มแรกกิจกรรมก็จะมีการเล่นเกมนะให้โหวตตัวละครฮันโซฮีที่ชอบที่สุดสไตล์ที่ชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเกมว่ากันไป มีให้ act โพสท่าตามรูปเนาะนี่นี่น่ารักมีหูด้วยอ่ะอันนี้เป็น act แบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยเออจังหวะนี้ก็คือคนตายเรียบเนาะพูดคุยเล่นเกมกันสักพักก็มีเซอร์ไพรส์โชว์นะจ๊ะฮันโซฮีนางมา cover เพลง Seoul City คือนางอ่ะเป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้ว แล้วก็ยังมาเต้นเพลงเซ็กซี่คือเข้าใจปาแบบหัวใจหญิงสาวมันจะอยู่ยังไงอะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะขยับเบาๆเบาๆเซ็กซี่มาก โดนตกแล้วตกอีก แต่ว่าพระเจ้าก็ยังมีความยุติธรรมเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าให้ฮันโซฮีเป็นไอดอลเนี่ย เราจะอยู่กันยังไง เพราะว่าคนอะไรทำได้ทุกอย่าง นี่มาอีกเพลงหนึ่งของ aespa นะจ๊ะ Whiplash เห็นถึงความพยายามความซ้อมเนาะดูจากคลิปเต้นก็คือแบบว่าเออใส่สุดจริงๆ อ่ะ มาเล่นเกมกันต่อ อีเกมนี้ก็คือตลกมาก ใครตอบถูกก็ยืนไว้นะ ตอบผิดก็นั่ง ตอนแรกๆก็ยังไม่มีใครนั่งหรอกหลังๆ ก็คือนั่งไปทั้งฮอลเลยจ้ะ อ่ะ เหลือคนตอบถูกไม่กี่คนเนาะเพื่อหาแฟนพันธุ์แท้ หาคนรู้ใจไปรับรางวัลบนเวทีก็สนุกสนานกันไป มาต่ออีเกม อีเกมนี้ก็ตลกมาก แบ่งเป็น สาม ทีมเล่นกันไป สาม รอบ แค่ดูยังเหนื่อยแต่ว่าเห็นแล้วก็แบบเออสนุกตามนะ อ่ะอันนี้ fan service ไปให้แฟนๆถ่ายรูปจากทุกมุมต่อด้วย fan project จ้ะ อันนี้ฉันขอชื่นชมนะ บ้านฮันโซฮีไทยแลนด์นะทำ fan project เซอร์ไพรส์ตัดคลิปดีมาก ฉันร้องไห้แก ฉันร้องไห้นำฮันโซฮี ฉันหน้าเปียก ร้องไห้จริงๆ คือเป็นคลิปที่แบบว่าประมวลภาพฮันโซฮีตั้งแต่แบบเข้าวงการมีผลงานอะไรบ้างทางด้านการแสดงการเดินแบบอะไรแบบเนี้ย คือแบบทำดีมากแล้วพอจังหวะที่ฮันโซฮีหันมาทุกคนก็คือถือป้ายสโลแกนนะจ๊ะ ใครไม่ร้องไห้ยังไงไหวล่ะฮันโซฮียังร้องไห้เลยแกเข้าใจปะฉันรู้สึกว่าเป็นแฟนมีตที่ฉันประทับใจมากและฉันคิดว่าฮันโซฮีก็ประทับใจเหมือนกัน เกมก็สนุกไม่อ่อม เอ็ม ซี พี่นุ้ยก็ทำได้ดีมาก นี่นี่ฉันมีความสุขมากหลังจากที่ร้องไห้หน้าเปียกนะ แล้วก็แฟนมีตติ้งจบลงส่งพี่สาวลงเวทีนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ